หัวข้อเทศของวันนี้ก็คือ ฉันไม่ชอบอ่ะ เคยได้ยินคนทักเราไหม เฮ้ย อ้วนขึ้นหรือเปล่าวะ เคยเห็นคนทักเราไหม เฮ้ย ทำไมผิวดำจังอ่ะ ไปตากแดดมาเหรอ หรือมีคนมาทักเราว่า หางานได้ยังอ่ะ หางานได้มีเงินเท่าไหร่ ได้เงินเดือนเท่าไหร่ เป็นยังไง ชอบไหม มีคนมาทักเราว่า เมื่อไหร่จะมีแฟนสักที มีแฟนหรือยัง แต่งงานหรือยัง เมื่อไหร่จะมีลูกสักที รออะไรอยู่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในใจเราทันทีก็คือ อะไรอ่ะ ฉันไม่ชอบ มาถามฉันทำไมแบบนี้ มาพูดกับฉันทำไมแบบนี้ ฉันไม่ชอบ แต่สิ่งที่แปลกมากเลยเกิดขึ้นตลอด เมื่อเราเดินออกไปจากตรงนั้นปุ๊บ เราเห็นคนอ้วน ปากเราก็ไปเลย เฮ้ย เธออ้วนขึ้นหรือเปล่าวะ ไม่สนเลยว่าเขาจะคิดยังไง แล้วเมื่อเขาเสียใจ เมื่อเขาชักสีหน้า แล้วก็บอกว่า อะไรอ่ะ พูดแค่นี้ก็ต้องโกรธด้วยเหรอ ไม่ได้มีเจตนาร้ายซะหน่อย ก็แค่เห็นแล้วก็แค่พูดไง เอ้า ก็อ้วนขึ้นจริงๆนี่ พูดความจริง เห็นไหม แล้วเราทำอย่างนี้บ่อยไหม เคยเจอไหมว่าเราตื่นมา เดินไปเดินมาอยู่ แล้วมีคนเดินมาถามว่า ตื่นแล้วเหรอ รู้สึกยังไง เอ้า ไม่เห็นเหรอ ใช่ไหม แต่เราล่ะ เคยไหม เห็นคนเขาเดินไปเดินมา เอ้า ตื่นแล้วเหรอ เพิ่งมาถึงเหรอ อันเดียวกัน เนี่ยคือหลักแห่งกรรม ถ้าเราไม่ชอบ แล้วเราทำ ไอ้ความรู้สึกไม่ชอบมันก็จะไปอยู่กับคนอื่นแทน มันเหมือนกับเป็นการส่งลูกบอลกัน เขาส่งลูกบอลไฟมาให้เรา แล้วมันร้อนมือเรา เราก็เลยโกรธเขามาก แล้วถ้าเราส่งลูกบอลไฟให้คนอื่นบ้างล่ะ เขาจะร้อนมือบ้างไหม แล้วถ้าเขาร้อนมือบ้าง เขาก็ต้องโกรธเราสิ โซหลักสูตรของกรรมนะ ง่ายมาก ถ้าไม่ชอบ อย่าทำ คนอื่นทำอะไรกับเรา เราไม่ชอบนะ อย่าทำกับผู้อื่น เพราะว่าโทษที่เขาทำกับเรา เราก็จะได้จากผู้อื่นเช่นเดียวกัน เราโกรธ เราไม่อยากคุย เราไม่อยากเจอ คนอื่นก็จะไม่อยากคุย ไม่อยากเจอกับเราเช่นเดียวกัน โซหลักสูตรที่ง่ายมาก แต่ทำยาก ถ้าเราไม่ชอบ อย่าทำกับผู้อื่น เข้าใจเนาะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราตั้งใจรับพรนะ Please prepare to receive the blessings for the offerings you have made here today.